เหมามาแล้วนะคะ กล่องนี้วันนี้ลูกค้านะ คุณรัตนาพันธ์นะคะ ส่งของมาขายค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาเปิดกันเลยค่ะ เปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะเพราะว่าลูกค้าส่งอะไรมานะคะ ค่ะแพ็คมาดีมากๆเลยค่ะเพื่อน ค่ะแพ็คมาดีมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ แพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ ติดอย่างนี้ค่ะ ก็จะปลอดภัยนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนติดมาอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าอันนี้มันเปิดด้านท้ายใช่ไหมคะแพ็คถ้าเกิดเราแพ็คอย่างเงี้ยยังไงของมันก็จะไม่หล่นไม่หลุดนะคะ ไม่หล่นไม่หลุดปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่หายแน่นอนค่ะ แกะกันเลยค่ะ ห่อมาดีมากๆเลยค่ะห่อมาหลายชั้นเลยค่ะห่อ bubble seal มาอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ
ทอนได้
แกะเข้ามานะคะ เป็นเหรียญนะคะสองถุงนะคะ
สี่ร้อยสิบห้า
เหรียญสองถุงนี้นะคะ ในกล่องนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะอ่ามาขออนุญาตวางบนโต๊ะเลยนะคะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะซองแรกนะคะ
สิบห้า
ถุงแรกนะคะ ลูกค้าคะเพื่อนๆห่อมาดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆห่อมาดีมากๆเลยนะคะนี่กันนี่เลยค่ะ นี่ เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะมีหลายเหรียญเลยค่ะมีหลายเหรียญเลยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆส่งอะไรมาบ้างนะคะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะหนึ่งเหรียญสองเหรียญนะคะ เหรียญห้าบาทห้าไทยห้าอาราบิกนะคะครุฑตรงนะคะสองเหรียญนะคะเดี๋ยวยังมีอีกนะคะเดี๋ยวมูดูเรื่อยๆนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์อีกหนึ่งเหรียญเป็นสามเหรียญนะคะและเหรียญพญาครุฑค่ะเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑตรงค่ะเพื่อนเพื่อนส่งมาขายแล้วนะคะหนึ่งสองนะคะสามอันนี้คือผ่านใช้นะคะอย่างนี้คือเป็นสภาพสึกผ่านใช้นะคะเมื่อเห็นคะจะมีสนิมเขียวสนิมดำนะคะสึกผ่านใช้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ่านใช้เหมือนกันนะคะหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะแต่รุ่นนี้คือผ่านใช้น้อยค่ะเพื่อนสวยอย่างนี้เลยนะคะสวยอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะสวยๆอย่างนี้นะคะผ่านใช้น้อยนะคะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะและต่อไปค่ะเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะหนึ่งสองสามสี่ เหรียญตาแผ่นดินค่ะเนี่ยนี่ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะสี่เหรียญห้าเหรียญนะคะขออนุญาตเรียงอย่างนี้ดีกว่าค่ะเหรียญห้าบาท ครุฑไทยครุฑอาราบิกนะคะแล้วก็มาที่เหรียญตาแผ่นดินค่ะหนึ่งสองอันนี้พญาครุฑนะคะพญาครุฑนะคะพญาครุฑอันนี้ไม่ใช่ค่ะในนี้ตราแผ่นดินค่ะลูกค้าตราแผ่นดินนะคะทั้งหมดหนึ่ง ขยับไปเรื่อยละหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะคะทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหรียญที่ผ่านใช้น้อยนะคะและเก่าผ่านใช้นะคะสึกไปแล้วนะคะหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนและเหรียญพญาครุฑห้าไทยห้าอาราบิกสองเหรียญนะคะและเหรียญหนึ่งบาทนะคะตราแผ่นดินนะคะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินผ่านใช้น้อยค่ะสวยค่ะผ่านใช้น้อยสวยนะคะสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญนะคะและเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะก็จะผสมนะคะผ่านใช้น้อยแล้วก็สภาพเก่านะคะสึกผ่านใช้นะคะสามเหรียญและสองเหรียญนะคะเราไปดูถุงต่อไปกันเลยค่ะ แกะถุงต่อที่ถุงที่สองนะคะ ถุงต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะเพื่อนส่งอะไรมาเป็นเหรียญสีทองทองนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ อ่าขอขอขออนุญาตคัดก่อนนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ สภาพผ่านใช้งานนะคะ ผ่านใช้งานนะคะ และก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตราแผ่นดินนะคะเมื่อขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางเหรียญก็คือ ก็จะสึกนิดหน่อยนะคะ นี่ห้าสิบสตางค์ค่ะ
หลวงข้าว
รวงข้าวนะคะห้าสิบสตางค์รวงข้าว อันนี้ห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดิน ห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินมุจะเรียงไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ นี่เพื่อนๆส่งมาหลายเหรียญเลยค่ะ แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ตราแผ่นดินเหมือนกันนะคะ ลายเส้นก็จะบางหน่อยก็ต้องส่องดูนิดนึง เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะขายนะคะ อยากจะส่งมานะ ส่งมาได้เลยนะคะ มิวรับซื้อนะคะ จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะกำลังแยกอยู่นะคะ และเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะคะ และเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญตราแผ่นดินเหมือนกันนะคะ ตราแผ่นดินห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตราแผ่นดินนะคะ น้ำหนักของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยก็คือจะใกล้เคียงกันนะคะ เมื่อจับแล้ว แต่ตัวห้าสิบสตางค์นะคะ ก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าค่ะเพื่อนจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินค่ะ ถ้าเหรียญเก่า ถ้าเหรียญเก่าหรือสึกผ่านใช้นะคะ มันก็จะมีน้ำหนักที่เบา มันเหมือนแบบมันสึกแล้วค่ะ มันก็จะสึกไป นี่ค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ เหรียญนี้ก็ยังสวยนะคะ สวยนะคะ เป็นเป็นสวยแบบผ่านใช้วินเทจวินเทจค่ะเพื่อน วินเทจวินเทจค่ะยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตราแผ่นดินนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ บางอันก็จะเห็นลายไม่ชัดแล้วแต่มันจะจับจากน้ำหนักนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินเหรียญนี้สวยค่ะลูกค้า เหรียญนี้สวยค่ะเพื่อนห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ ยังคมชัดนะคะ ยังคมชัดนะคะ ห้าสิบสตางค์ตราแผ่นดินค่ะ เป็นเหรียญที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามานับรวมกันเลยทีเดียวนะคะยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ และก็เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าว เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะคะ เพื่อนๆส่งมาขายเพื่อนๆจากมุกดาหารนะคะ ส่งมาขายให้มิวนะคะมิวอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อนๆที่จะขายนะคะ ก็ทำแบบคุณพี่รัตนาพันธ์ได้เลยนะคะ วิธีการแบบเดียวกันค่ะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แพ็คมาได้อย่างดีเลย แล้วก็มิวก็จะมาทำคลิปอย่างนี้นะคะทำคลิปรับซื้อนะคะ เปิดกล่องไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนส่งอะไรมาขายนะคะ นี้นะคะเพื่อนส่งมาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ เหรียญค่ะสำหรับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดินนะคะ และเหรียญห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนะคะสามเหรียญค่ะ และเหรียญห้าสิบ สตางค์ตราแผ่นดินนะคะ สอง สี่ หก แปด เก้า เหรียญค่ะ นี่มาดูนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้ก็มีเหรียญพญาครุฑมีครุฑสวยๆด้วยนะคะ ครุฑห้าไทยห้าอาราบิกครุฑตรงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ เหรียญห้าสิบ สตางค์นะคะ ครุฑ เหรียญห้าบาทค่ะ ขออภัย เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทพญาครุฑตรงห้าไทยห้าอาราบิกนะคะห้าไทยห้าอาราบิกค่ะ สวยเลยค่ะ สวยเลยค่ะ รุ่นนี้สวยผ่านใช้น้อยมากๆค่ะ สวยผ่านใช้น้อยมากๆนะคะ ฟังเสียงดูนะเพื่อนขออนุญาตนะคะ สวยมากเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นการทดสอบ อันนี้โต๊ะเป็นโต๊ะไม้สักนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ สวยอย่างนี้เลยนะคะ และเหรียญนี่ค่ะ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะคะ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน อ่า เห็นไหมคะ นี่เสียงชัดเจนของแท้แน่นอนค่ะ เพื่อนส่งของแท้มาขายขอบคุณนะคะ คุณรัตนาพันธ์นะคะ ที่ได้ส่งของมาขายและที่สำคัญนี้ตัวนี้เลยค่ะหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะ เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะ เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑนะคะ โต๊ะของมิ้วคือโต๊ะนี้ก็เก่าแล้วเนาะอาจจะโต๊ะไม้อาจจะมีความ มีเสียงแต่ละอ่าเห็นไหมเห็นไหมคะ นี่หนึ่งบาทพญาครุฑนะคะ ทั้งหมดห้าเหรียญนะคะ เมื่อท่านใดที่สนใจนะคะ จะเหมากองนี้นะคะ เมื่อสนใจจะเหมากองนี้นะคะ เหมากองนี้นะคะ ทักมิ้วเข้ามาได้เลยนะคะ ทักมิ้วเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะขายนะคะ ก็ทำวิธีเดียวกันกับคุณพี่รัตนาพันธ์นะคะทำวิธีเดียวกันคือแพ็คเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามา พอมูรับมุกก็จะเปิดกล่องค่ะ แล้วก็จะชำระเงินโอนเงินให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนมาเปิดไลค์นะคะ เพื่อนอย่าลืมติดตามดูมูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ